1 2 3
เอาชาไทยสองสังขยาสอง
สังขยาสอง
โอ้
คือขายเนี่ยประมาณบ่ายโมงเนี่ยเด็กมาเนี่ยเด็กจะบอกว่าทำไมหมดเร็วจังอะไรคือลูกค้าเนี่ยทานแล้วก็จะรู้ฮะ
นี่ ครับ
คือขนมปังดีไส้ดีมันก็แมทกันพอดีว่าเป็นการพักไง
ครับ
เสาร์อาทิตย์เราก็พักไป
โอ้นี่พักเหรอฮะ
นี่คือพักครับ 700-800 คือพักใช่
โอ้โห 700-800พักนะฮะ
ใช่ครับใช่
โอ้นี่เท่าจริงเนี่ยน่าจะพันกว่านะ
ข้าวโพด
ข้าวโพด ได้แล้วป่ะ มีนม3ครับ
สังขยาหนึ่ง
ได้ครับ
ครับคุณผู้ชมสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดคุณนายอำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาครนะครับวันนี้ก็มีอีกร้านนะครับ ร้านนี้น่าสนใจเหมือนกันนะครับเป็นอาชีพที่น่าลงทุนนะครับ ขายดีมากครับร้านนี้ครับเป็นปังไอน้ำนะครับปังอบไอน้ำนะครับ ก็ขายชิ้นละ10 บาทนะครับนี่นะฮะ ชิ้น10 บาทมีเผือกข้าวโพดมะพร้าว ไข่เค็มชาเขียวชาไทย คัสตาร์ดนะครับ ชิ้นใหญ่ๆเลย10 บาทไส้ทะลักเลยนะครับ ตลาดคุณนายนี่ก็มีทุกวันเลยนะครับ อันนี้เป็น ชาไทยนะครับไส้ชาไทย
ไทย
อันนี้ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
อันนี้เป็นสังขยาใบเตย
ใช่ค่ะ
อันนี้ไส้อะไรครับ
อันนี้เป็นมะพร้าวกับข้าวโพดค่ะ
มะพร้าวกับข้าวโพด อันนี้อะไรครับ
อันนี้เป็นเนยน้ำตาลแล้วก็ใส่นมเพิ่มได้
เนี่ยเพิ่มนมเลยนะฮะ มะพร้าว
มะพร้าวเหมือนเดิมค่ะ
นะฮะร้านมาขายไปไหนบ้างนะครับ
มาเสาร์อาทิตย์ค่ะ
อ๋อเสาร์กับอาทิตย์นะครับที่นี่นะฮะ กี่โมงถึงกี่โมงนะครับ
ประมาณเริ่มก็5 โมงเย็นค่ะ
5 โมงเย็นจนถึงประมาณ
ประมาณ2 ทุ่มค่ะ
2 ทุ่มนะฮะ นี่ครับมาแล้วครับ
มาแล้ว
อันนี้อะไรครับผม
อันนี้เนยครับเป็นเนยน้ำตาล
โอ้เนยน้ำตาล
อนุหลบนิดนึง
นี่ครับ
ชาไทยนี้ค่ะ เอาอะไรไหมคะ
แล้วก็เอาสังขยา
สังขยาแล้วก็
ร้านนี้ตั้งแต่ขายมาตอนนี้เข้าปีที่เท่าไหร่แล้วครับ
ก็ปีที่ 4ครับปีที่ 4 ใช่ครับ4 ปีแล้ว
4 ปีแล้วนะฮะ โอ้โห
ต้องขอบคุณยูทูบเบอร์ทุกช่องเลย
นานแล้วนะฮะ ครับผม
นะครับที่มาช่วยถ่ายเนาะ
ครับ
ทำให้ปังไอน้ำมีวันนี้นะครับ
ครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
ปังๆครับผม
ครับ
ร้านก็ยังขายแฟรนไชส์ขายนี่เหมือนเดิม
เหมือนเดิมมันเหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิม ครับผม
ว่าวันนี้ก็มีของสาขาจะเป็นอะไรล่ะที่เชียงราย
ที่เชียงราย
นะครับเป็นสาขาเชียงรายครับ
ครับผมอ๋อ
มาฝึกที่ร้าน
นี่กำลังมาฝึกนะคะ เดี๋ยว
ครับ
เอานี่เอาอายอีก
อ้าว ไปไหนแล้วครับ
อย่าอายสิ เอาฝากเลยฝากร้านที่
ขายอยู่ที่ไหนนะครับ
ฝากร้านที่เชียงรายด้วยนะคะ
เชียงราย
ครับ
อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงไหนครับ
แถวหน้ารัฐพัฒน์เชียงราย
อยู่แถวหน้าราชภัฏเชียงราย
ค่ะ
ครับผม
ฝากด้วยค่ะกำลังมาฝึกค่ะ
ครับผมใครที่เจอร้านแถวจังหวัด
เชียงรายค่ะ
เชียงรายนะฮะก็ไปกันได้นะฮะ
ค่ะปังไอน้ำเนี่ยค่ะ
ปังไอน้ำนะครับเนี่ยครับป้ายนี้รับประกันความอร่อยครับ
ไส้หมูหยอง
ไส้หมูหยองนะฮะนี่ครับ
อันนี้เผือกค่ะ
นี่เผือกนะครับ
ค่ะ เอาอะไรคะ ช็อกโกแลตหนึ่งนะคะ
แฟรนไชส์ของทางร้านนะครับเขาก็จะมีพวกอุปกรณ์ให้นะครับ แล้วก็มีพวกขนมปังนะครับมีไส้มีอะไรให้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ก็เดี๋ยวต้องก็มาคุยกับ add ไลน์โทรคุยได้
อ๋อครับผม
เพราะว่าคือรายละเอียดอะมันจะหลายอย่าง
ครับ
แล้วก็ต้องดูด้วยว่าลูกค้าแบบอยู่แถวไหนใช่ไหมคะ
ครับ
เพราะว่าบางทีจะไปชนกัน
ครับ ครับผมเบอร์ร้านเบอร์อะไรนะฮะ
ค่ะ 092 ค่ะ
ครับ
239
ครับ
6194 ค่ะ
ครับผม คุณพี่อะไรนะ
นุชค่ะ
คุณพี่นุช
ค่ะ
ไม่ใช่มาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บจะมาขายนะมันไม่ใช่นะฮะครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราทำคือหลายอย่างอะเราก็คือเราจะให้โอกาสกับลูกค้าแฟรนไชส์ที่ซื้อไปแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
เพราะว่าบางทีอะเดี๋ยวไปซ้ำกัน
ครับ อ๋อเดี๋ยวไปซ้ำกัน
ใช่ เราก็ไม่อยากจะคือใครซื้อไปแล้วก็อยากจะให้ได้
ครับ ครับ
แต่ถ้าเกิด ถ้าเกิดเราปล่อยขายทั่วมั่วหมดเลยเงี้ยลูกค้าเขาก็ขายก็ไม่ได้ตังค์ใช่ไหมคะ
ครับ เข้าใจแล้วครับตรงนั้นครับ มันต้องแบบนี้ฮะอย่าไปลงใกล้ๆกันนะฮะ
ใช่
ครับจังหวัดเดียวลงหลายที่อะไรประมาณนี้ไม่ได้นะไม่ดี
ใช่
อยู่นี่นี่ขายวันละกี่ชิ้นครับที่นี่ครับ
ที่นี่เหรอคะ
ครับ
ที่นี่ตอนนี้ที่นี่ตกเท่าไหร่ละพี่เทพ
700 ถึง 800ยังคงประมาณคงที่ไม่ลด ไม่ลดลง
ไม่ลดลงเลย
ครับ แต่ว่าก็ยังไม่เพิ่มขึ้นมากเท่าไหร่
ครับ
ก็ถือว่าทรงๆก็ดีเพราะว่าเป็นตลาดไม่ตลาดกลางๆ
ครับ
นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตลาดใหญ่ตอนนี้อยู่ที่ระดับ1,100 ถึง 1,200
ครับโอ้
คือขายเนี่ยประมาณบ่ายโมงเนี่ยเด็กมาเนี่ยเด็กจะบอกว่าทำไมหมดเร็วจังอะไรเงี้ย
ครับ
แต่คือรถเรามันไปไม่ได้แล้ว
ครับ
นะคือถ้าไปมากกว่านั้นเราก็ขายได้
ครับนี่
คือลูกค้าเนี่ยทานแล้วก็จะรู้ฮะ
ครับ
คือขนมปังดีไส้ดีมันก็แมทกันพอดีแต่ถ้าขนมปัง
ครับ
อีกอย่างหนึ่งไส้อีกอย่างหนึ่งมันก็ไม่แมทกันมันก็อะไรมันก็จะออกมาไม่ดีถูกไหมฮะ
ครับ
ดังนั้นทุกอย่างมันจะต้องแมทกัน ดังนั้นในของเราเนี่ยของไปนะไม่ได้คุยว่าอร่อยหรือยังไงแต่ว่าต้องให้ลูกค้ามาชิม
ครับ
นะครับมาชิมดู
ต้องมาลองชิมกันนะถึงจะรู้นะครับว่ารสชาติเป็นไง
ใช่ครับต้องมาชิมดูครับต้องมาสัมผัสกันนะครับ
ครับ
กับราคา10 บาทนะครับ
ครับ
10 บาทเท่านั้นเองนะฮะ
ยังไม่ขึ้นราคานะฮะ
ยังไม่ขึ้นราคาครับสำหรับนักศึกษานะฮะ10
ครับผม
บาทยันจบปริญญาก็10
ครับ
บาทครับผม
10 บาทเหมือนเดิมไม่ขึ้นราคา
มาได้เลย ครับผม
เพราะว่าขายมาหลายปีแล้วด้วยนะ
ขายมาหลายปีครับขายมา4 ปีลำบากมาไม่รู้ยังไงจนมาตอนนี้เนี่ยได้ยูทูบเบอร์
ครับ
นะทุกช่องเลยต้องขอบพระคุณมากเลยนะครับ
ครับผม
ใบเตยคัสตาร์ดนะครับช็อกโกแลต1นะครับ เนยนมแล้วครับ นม3ครับ
สังขยาหนึ่ง
ได้ครับ
ร้อนร้อนทันแล้วเปล่าครับเนี่ย ร้อน <laughs> ลูกค้ามาซื้อเยอะเกินครับ
ซื้อ 2ชิ้นซื้อ2ชิ้นทานครับต้องทาน
โอ้โห
ถ้าไม่มั่นใจว่านิ่มเราจะไม่ให้ไปเลยนะฮะ
ครับผมต้องคีบดูแล้ว
ใช่ครับคีบนี่จะรู้เลย
หนีบไปแล้ว ครับรูปรู้เลยนะ
ขอฝากร้านนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นร้านสาขากรุงเทพนะฮะสาขาเชียงรายสาขาอุดรนะฮะสมุทรปราการปทุมธานีนะครับแล้วก็สมุทรสาครนะครับผมตอนนี้มีอยู่ประมาณ6สาขานะครับผมที่แล้วก็จะมีต่อเนื่องไปแต่ว่าตอนนี้ก็คือกำลังคุยกันอยู่นะครับก็ไงฝากร้านที่ผม กล่าวมานี้ด้วยนะฮะทุกร้านเลยถ้าเจอที่ไหนเนี่ยให้เข้าไป ซื้อได้เลยนะครับเพราะว่ารสชาติเดียวกันหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นเนื้อขนมปังหรือจะเป็นไส้นะครับก็จะเป็นรสชาติเดียวกันหมดเลยก็ฝากร้านด้วยนะครับแล้ว นะฮะเดี๋ยวอันนี้เป็นสาขาเป็นพ่อค้าสาขาเชียงรายนะครับ
ครับ
อันนี้นะฮะเวลา แล้วก็อยู่แถวอะไรนะหน้าราชภัฏ
ครับหน้าราชภัฏเชียงราย
หน้าราชภัฏเชียงรายนะครับต่อไปจะไปขายที่นั่นนะครับเป็นประจำอยู่ที่นั่นเลยแล้วก็จะอาจจะเจอกันตามถนนคนเดินเชียงรายนะครับแล้วงานพ่อขุนแมงลายซึ่งจะมีประมาณเดือนมกรานะครับฝากร้านปังไอน้ำเชียงรายไว้ด้วยนะครับวันนี้มาฝึกงานเลยนะมาฝึกงานแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะกลับเชียงรายแล้วก็จะเตรียมตัวขายเลยนะฮะยังไงฝากไว้ด้วยนะครับส่วนปังไอน้ำกรุงเทพก็คงไม่ต้องอะไรมากแล้วเพราะว่าเราคุยกันเยอะแล้วก็คือลูกค้าท่านใดนะที่สนใจที่อยากจะสอบถามแฟรนไชส์หรือจะเข้ามารับประทานเข้ามาซื้อก็เข้ามาตามนี้เลยฮะวันจันทร์สายใต้นะครับวันพุธนะฮะวันพุธอยู่มหิดล คณะวิทยาศาสตร์นะครับรามาลงมารามานะครับ ส่วนพฤหัสนะฮะพฤหัสก็จะเป็นธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตตลาดอินเตอร์โซนนะครับ แล้ววันศุกร์ก็จะเป็นมหาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตบางเขนนะครับส่วนเสาร์อาทิตย์ตลาดนัดคุณนายนะครับตลาดนัดเย็นคุณนายเข้ามาหาได้ตามนี้เลยนะฮะเบอร์โทรศัพท์ 0922396194 ครับหรือ 0967159417 ครับผมขอบคุณมากนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับครับผมครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ